เมื่อจิตเราเป็นสมาธิแล้วไม่อยากถามอะไรเลยเกี่ยวกันไหมครับมันจะนิ่งเฉยๆใช่ใช่ถูกนะครับถูกแล้วนะ คือแบบไอ้ที่สงสัยมาก็แบบ มันจะทวนไง เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นี่ <laughs> จะถามไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยบางทีสงสัยเองข้างในมันก็ตอบเองนะ เอ้ยแบบนี้แหละอย่างเงี้ยนะก็คือเนี่ยเรียกว่าปัญญานะเรียกว่าปัญญานั่นแหละ เมื่อก่อนผมก็ถามถามถามหลายๆเรื่องเลยนะคือแบบ อยากรู้ไงครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตานะ อย่างท่านมาถามผมผมก็ตอบนั่นแหละ <laughs> มันไม่ได้เรียนนะครับถ้าเรามีกำลังสมาธิสูงแล้วมีกำลังฌานแล้วเนี่ย คือแบบมันรู้ได้เองนะครับโดยที่ผมไม่ต้องแบบ ไปถามใครเลยหรือว่าไปอยากรู้อะไรเรื่องภายนอกเลยเนี่ยถ้านั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวเขามาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะมีตัวรู้ขึ้นมานะมันก็จะรู้เองนั่นแหละนะ ก็ท่านก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้แบบนี้ท่านไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้อยากไปรู้อะไรเลยแต่ มันเข้ามาเองก็เลยตอบได้อย่างเงี้ยนะ มันจะเปลี่ยนกันนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำยังไง <laughs> ก็เดี๋ยวนี้มันก็เข้าใจนะเข้าใจหลายๆอย่างละสภาวะหลายๆอย่าง ก็เข้าใจละในสิ่งที่เป็นเรื่องของฌานเรื่องของญาณอย่างเงี้ยนะ ก็ในตำรามันไม่ได้มีบอกใช่ไหมไม่ได้มีบอกว่า ทำยังไงทำยังไงเนี่ยมันมีแต่คำสอนเนี่ยอย่างพระเจ้าใช้ฌานอย่างเงี้ยเข้าฌานดูว่า อาลาลดาบทกับอุทกดาบทอยู่ที่ไหนตอนนั้นน่ะตอนที่ท่านแบบ จะไปเผยแพร่ศาสนาแล้วอย่างเงี้ยท่านก็เข้าฌานดูไงอ้าวตุยแล้วนี่หว่ารู้ด้วยนะว่าตุยเมื่อไหร่ <laughs> ใช่ไหมถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะแบบทำได้ด้วยเหรอจริงเหรอทำยังไงอย่างเงี้ยนะ ก็ในตำราไม่ได้สอนไงว่าทำยังไงใช่ไหมแต่บอกว่าแค่ทำได้อย่างเงี้ยนะ หลายๆอย่างก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ไปดูปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยไปตามเลย <laughs> รู้ได้ว่าอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่ นั่งดูได้หมดนะถ้า ถึงสภาวะนั้นแล้วนะดูได้หมดเลยนะ แต่การดูเนี่ยมันก็ต้องดูเจตนาด้วยว่าเป็นโลกุตระหรือว่าโลกิยะนะ มันก็จะต่างกันอย่างพระพุทธเจ้าทำท่านก็ทำเพื่อเผยแพร่ศาสนาเนี่ยท่านก็ต้องดูว่าแบบ เราจะไปหาคนไหนดีจะเดินทางไปทางไหนดีอย่างเงี้ยก็เป็นฌานโลกุตระนะครับก็ทำเพื่อเผยแพร่ศาสนานะไม่ใช่จะดูเล่นใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นั่งอยู่แบบเอ้ยเราชอบคนนี้จังเลยอย่างเงี้ยไอ้เข้าฌานดูตอนเขาอาบน้ำสิ มันจะเป็นยังไง <laughs> อันนั้นก็โรคจิตนะถ้ามีจริงๆมันก็ทำไม่ได้นะถ้าเรามีเจตนาในเรื่องของกามราคะในเรื่องของการที่จิตเราแบบมันสั่นไหวอย่างเงี้ยนะ มันเป็นกิเลสตัวหยาบเงี้ยเราก็จะเพ่งเข้าไปไม่ได้นะครับสมาธิมันไม่มานะมันเจอกิเลส ก็ลองนะเมื่อก่อนผมก็ลองนะ ก็ลองใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยนะเอ้ยดูว่ามันจะแม่นจริงไหมอย่างเงี้ยก็นั่งสมาธิแล้วก็หลับตา แล้วก็ไปดูนั่นดูนี่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปถามเขาว่าเอ้ย ใช่ไหมแบบนั้นแบบนี้เขาใส่เสื้อสีอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุยโทรศัพท์กับเพื่อนผู้หญิงไง งั้นโทรมาหาผม <laughs> แล้วอยู่ดีไปอาบน้ำเฉยเลยอย่างเงี้ยผมก็ถาม ว่าพื้นกระเบื้องสีนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยไฟห้องน้ำสีนี้ใช่ไหม <laughs> ตรงหมดเลยนะตรงหมดเลยนั่นแหละ ก็ดูได้นะก็เล่นๆกับมันไปมันเป็นของเล่นของพวกเนี้ย แต่ก็ถ้าตอนนี้จะให้ทำแบบนั้นไหมก็ไม่ทำ <laughs> ก็รู้แล้วไงว่ามันทำได้เงี้ยมัน ทำได้หรือไม่ได้มันแม่นหรือไม่แม่นอย่างเงี้ย